ที่จังหวัดสตูลค่ะได้มีการต้อนรับคณะนักปั่นจักรยานนะคะ Satun Tourism Ride 2023 ครั้งที่ 4 เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสตูลค่ะ นายไพรัตน์สุขงามผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลค่ะหรือว่าททท.นะคะพร้อมด้วยว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรีนายอำเภอควนโดนค่ะผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการประชาชนจำนวนมากนะคะมาร่วมให้การต้อนรับคณะนักปั่นจักรยานในกิจกรรมปั่นจักรยาน Satun Tourism Ride 2023 ครั้งที่ 4 ที่ด่านพรมแดนวังประจันตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลซึ่งททท.สตูลค่ะเขาได้ร่วมกันกับองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนนะคะสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลค่ะหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนที่จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้เพื่อที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะคะให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยพร้อมประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสตูลโดยมีนักปั่นจักรยานนะคะมาจากประเทศมาเลเซียที่มาเข้าร่วมกว่า 100 คนค่ะ